สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมมาทำที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เอ่อ ลิเธียมฟอสเฟต สามสองหกห้าศูนย์ นะครับ โวลต์นะครับก็คือ สามจุดสอง โวลต์นะครับ โวลต์รออยู่ที่ สามจุดหกห้า นะครับ โวลต์ชาร์จอยู่ที่ สามจุดหกห้า นะครับ ตัวนี้ก็คือ อะแดปเตอร์นะครับสำหรับชาร์จลิเธียมฟอสเฟตนะครับ นะครับ แรงดันที่ สิบสี่จุด สิบสี่จุดหกสอง แอมป์นะครับ ผมก็เอามาทำงานร่วมกับตัว step down ตัวนี้ นะครับ แล้วผ่าน terminal เพื่อเชื่อมกับแบตเตอรี่ ตอนนี้นะครับผมก็ชาร์จไปได้ประมาณ สอง ชั่วโมงแล้วนะครับ ก่อนชาร์จนะครับ ผมนำแบตออกมาจากไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ วัดไฟได้ สองจุดหก ซึ่ง ไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้มีแผงนะครับ mono นะครับ ผมก็ชาร์จอยู่ตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงนะครับ พอดึงออกมาเนี่ยวัดไฟได้แค่ สองจุดหก โวลต์นะครับ ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมมันเหมือนไม่ชาร์จไฟเลย ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ ก็เลย แกะนะครับ แกะ แกะแล้วก็ เอาแบตเตอรี่ลองมา ผ่านไอตัวชาร์จที่ผมทำขึ้นเนี่ย ปรากฏว่าไฟก็ นะครับ ก็ชาร์จเข้านะครับ ตัวนี้ก็คือผมเสียบชาร์จอยู่เนาะ เสียบชาร์จอยู่มันก็ ตอนนี้แรงดันมันโชว์ สิบสาม เอ้ย ไม่ใช่ สิบสามสิ แรงดันอยู่ที่ สามจุดสี่ห้า นะครับ สามจุดสี่ห้า นะครับ แต่ว่าถ้าเราถอดออกแล้วเนี่ย แรงดันมันจะตกอยู่ประมาณ สามจุดสาม นะครับ ซึ่งผมก็แปลกใจว่า เอ๊ะ มันเป็นที่อะไรนะ เพราะว่าผมวัดไฟที่มาจากแผงเวลาตากแดดก็ได้ เจ็ด โวลต์กว่าเลยเนาะ แต่เวลามานะครับ มาชาร์จนะครับ โดยผ่าน แผง แอล อี ดี โซลาร์เซลล์ตัวนี้ปรากฏว่าไฟมัน นะครับ จากเจ็ด จาก เจ็ด โวลต์นะครับ มาวัดที่แบตเตอรี่ นะครับ ไฟมันเหมือนมัน มัน drop ไปเยอะเลยครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร ซึ่งผมก็ไม่ได้มีความรู้ด้วย ก็เลยแค่ลอง นะครับ เอามาทำดู นะครับ ตอนนี้ก็คือถือว่า โอเค ใช้ได้ครับ ผมก็เตรียมแบตชุดใหม่ที่จะประกอบนะครับ มาใช้กับสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ตัวนี้แล้วนะครับ แต่ จะขอลองนะครับ แบตชุดนี้อีกครั้งหนึ่งว่า เอ่อ เมื่อใส่กลับเข้าไปแล้วเนี่ยครับ ผ่าน การใช้งานคืนหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ กลางวัน มันจะ สามารถชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ก้อนนี้ได้หรือเปล่า เพราะผมที่ผมสงสัยก็คือเป็นที่แบตเตอรี่กับ เอ่อ เป็นทั่วแผง ไฟนะครับ ตัวนี้ว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ครับ คลิปนี้ก็เป็นการ นะครับ แชร์เรื่องราวของผมเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับ นะครับ แบตเตอรี่ ตัวนี้ นะครับ แบตเตอรี่มือสอง แล้วก็ชุดชาร์จที่ผม ทำขึ้นมาเฉพาะกิจตามที่อุปกรณ์ที่มีและคิดว่าสามารถทำได้ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ